เฮียบุ๊งสวัสดีครับ
อ้าวโอ๊ตมาไงเนี่ย
โอ้ โอ้ตั้งใจมาเยี่ยมเฮียเลยครับโอ้นั่งรออยู่บรรยากาศดีเลยนะครับเฮีย
เอา เออเอากินกาแฟ
โอ้ครับครับครับเฮียครับขอบคุณมากครับเฮีย นะครับวันนี้นะครับผมบอกแล้วได้เหมือนที่ก่อนที่จะมาถึงนะครับมาเจอลูกค้า VIP ของเรานะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นบรรยากาศสุดหรูเลยนะครับก็คือมาพบกับทางเฮียบุ๊งนะครับ <laughs> ร้านแสงทองหรือว่าหจก.สิริมงคลการเกษตรรบกวนเฮียบุ๊งแนะนำตัวเองสักนิดนึงครับเฮียครับ
ครับ ผมไพบูลย์ อารีประชาภิรมย์ ร้านสิริมงคลการเกษตรร้านแสงทองเก่านะครับ
ครับ
ครับอยู่อำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
ครับ
ตลาดเขตเราต้องบอกว่าเป็นตัวแทนหลัก สำหรับภาคเหนือเลยก็ต้องบอกว่างั้นนะครับเพราะว่า
นะ
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้นี่ต้องบอกว่าทุกอย่างทุกตัว
ปีละกี่ล้าน
โอ้ยไม่ต้องถามยอดแล้วครับ <laughs> เยอะมากแล้วก็ในตลาดของทางของเฮียเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลูกค้าเก่าแก่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าค้ากับแม็กซาโก้มาเนี่ยก็ตั้งแต่แม็กซาโก้เปิดก็ว่าได้สัก
เปิดบริษัทเลย
นะครับคือ
หลังการเริ่มเปิดบริษัท
ต้องบอกว่าช่วยเหลือแม็กซาโก้ช่วยเหลือทางบอสเรานะครับ ตั้งแต่เขาเรียกว่าเปิดบริษัทใหม่ๆ จนถึงปัจจุบัน
ครับ
นี่ก็ร่วม10กว่าปีนะครับเกือบจะ20ปีแล้วนะครับเฮีย
20 ปี20ปี
ครับ ตลาดเขตเราโดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างครับเฮียตอนนี้จำหน่ายผลิตภัณฑ์แม็กซาโก้ออกไปลูกค้าตอบรับดีไหมครับ
ก็โอเคโอเคลูกค้า happy ดี
ครับ
นะครับตัวสินค้าก็ถือว่า คุณภาพผ่าน
ครับ
นะครับผ่านผ่านถ้าเกิด ถ้าไม่ผ่านก็คงยังไม่มีการค้ากันต่อไปนะ
<laughs> เราค้ากันมานานแล้วด้วยเฮียเนาะ
นะใช่เพราะว่าตัวสินค้าของเม็กซิโก้นี่ก็
หลายปี
ตั้งแต่เปิดบริษัทมานี่ก็ตัวเลขถือว่าดีขึ้น
ครับโตขึ้นทุกปี
นะโตขึ้นเรื่อยๆ ครับโตขึ้นทุกปี
ครับขออนุญาตนิดนึงครับเฮียเพราะว่าโดยพื้นที่รวมแล้วของเราเนี่ยท่านผู้ชมทั่วประเทศอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมของทางตลาดเขตเฮียทำไม
นะครับ
การค้าทำไมไปได้ดีมากขนาดนี้ผมอยากรู้ว่าเขตเราเนี่ยปลูกพืชอะไรบ้างครับเฮีย พืชหลักๆเลย
ตรงอำเภอขานุเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยก็คือพื้นที่มันหลากหลาย
ครับของเฮียกินขออนุญาตครับเฮียของเฮียกินพื้นที่ไปถึงไหนบ้าง
ผมว่ารัศมีเนี่ยวงกลมนี่ประมาณ40กิโลเมตร
40 กิโลเมตรทางนั้นก็คือถ้าไปทางฝั่งพิษณุโลกก็
เกือบเขตพิจิตร
เกือบชนพิจิตรเลยครับ
ชนพิจิตรเข้าพิษณุโลก ชนพิจิตรเข้าพิษณุโลก
ครับก็เลยอำเภอทุ่งสนุนไป
ครับแค่ไปชนเขตพิจิตร
โพประทับช้างบึงนารางทางฝั่งนู้นครับ
ครับ บางระกำ
ครับ
ลานกระบือ
ครับ ถ้าทางฝั่งเมืองนะครับเนี่ย
ฝั่งเมืองก็ เกือบติดเมืองเลย
เกือบติดเมืองเลยนะครับ
เกือบติดเมืองเลย
<laughs> ทะลุยาวเลย
ครับเกือบติดเมืองเลย
ถ้าทางฝั่ง ทิศเขาเรียกอะไรทิศทางไปทางแม่วงคลองลาน
แม้วงคลองลานนี่ก็เข้าไปทางเขตพืชไร่เขตนั้นจะเป็นพืชพวกมันสำปะหลัง
ครับ ครับ
นะครับพวกนั้น ก็ถึงแม่วงเลยถึงแม่วงนะครับปางศิลาทอง
อืม ทะลุยาวถึงนู่น
ครับ
นะครับ
ก็
ถ้างั้นกับตลาดของเราทั้งหมดก็คือจะเป็นพวกพืชไร่เป็นหลักใช่ไหมครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นพืชไร่
ครับมีอะไรบ้างครับเนี่ยครับ
จริงๆเขตนี้มันจะเป็นนาผสมกับพืชไร่นะครับ
ครับ หน้ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ถ้านับจริงๆนะน่าจะครึ่งครึ่ง
อืม
ครึ่งครึ่งถ้าดูเลยนะครึ่งครึ่ง
ครับ
นาครึ่งหนึ่ง มันสำปะหลังกับอ้อยครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็จะเป็นพวกพืชผัก
ครับ
ผัก หลังจากที่สวนส้มสมัยก่อนจะส้มเยอะมาก
ช่วงยุคส้มบูม
ครับ <coughs> กับสวนส้มเยอะมากหลังจากที่ผ่านฤดูยุคนั้นมา
ครับ
ร่องส้มที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทำผัก นะปลูกคะน้าปลูกแตงกวาปลูกมะระ
อืม ครับ
พืชสวนครัวแต่ว่าก็ทำส่งเข้าตลาดไทยเหมือนกันนะวันหนึ่งก็ถือว่า
อืม
ตัวเลขพวกนี้ก็ถือว่าเยอะเยอะเยอะพอสมควร
มะละกอมีไหมครับเนี่ย
เยอะมากเลย
ครับ
นะครับจากพื้นที่ ที่เมื่อก่อนเป็นส้มเก่า
ครับ
นะเปลี่ยนมาเป็น พวกนี้เยอะมากเยอะมาก
ก็คือถือว่าคนที่มาย้ายมาปลูกส้มเมื่อ4-5 ปีที่แล้วพอส้มเขาเรียกว่าถึงยุคตกต่ำ
ตกต่ำ
นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกว่าพืชผักแทน
ครับ พืชผักใช่
ไม่เปลี่ยนกลับมาเป็นนาแล้วนะเฮียนะ
น้อยน้อยน้อยส่วนใหญ่จะทำเป็นพืชไร่มากกว่า
ทำไมเฮีย
ไม่ใช่พืชไร่ก็คือทำเป็นพืชสวน
ครับครับสาเหตุเพราะอะไรครับเฮีย
จาก สาเหตุจากที่ว่าครั้งหนึ่งที่เขาย้ายมาจากเขตปทุม
ครับ
เขาคิดว่ายังไง ทำสวนทำผักดีกว่าทำนา
ครับครับ ครับ
ทำสวนทำผักดีกว่าทำนาแล้วก็อย่างแรกเลยคือระบบพื้นที่ของเขาเป็นระบบร่องอยู่แล้ว เขาก็เลย
อืม
<coughs> ทำพืชเกี่ยวกับพวกผักพวกอะไรเงี้ยต่อไปเลย
คือต้องบอกว่าคนที่มาทำสวนส้มคือเป็นฝั่งที่ย้ายมาจากปทุมเป็นส่วนใหญ่แล้วทางนู้นพอเขามาถ้าจะโอ้ให้มาทำนาเหมือนเดิมเนี่ยคงไม่ไหวแล้ว
ใช่เป็นส่วนใหญ่ อย่างแรกเขาทำไม่เป็น
ก็มาปลูกผัก เออ
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
ก็หันมาปลูกพวกผักซึ่งทางนู้นอาจจะถนัดก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นสวนส้มก็คือถนัดเรื่องปลูกผักอยู่แล้ว
ใช่ ใช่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 นี่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีกลุ่มของอ้อย
อืม
ใช่ไหมครับ
อ้อยนี่จะเป็นคนพื้นที่ คนพื้นที่ราย
อืม
ใหญ่ๆที่ว่าเป็นพื้นที่ที่ว่าปลูกอ้อยมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับ
ยาวมา ตลอดก็คือ พื้นที่นี้ก็จะขยายออกไปเรื่อยๆ
ครับ
นะขยายออกไปเรื่อย ซื้อที่เพิ่มเติมเพิ่มเติมขยายออกไปขยายออกไป อย่างกับ เขตกำแพงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำอ้อยแบบรายใหญ่ๆเยอะมาก
อืม
โรงงานน้ำตาลถ้านับไม่ผิด ประมาณ4โรง
ที่นี่นะครับโอ้โรงใหญ่ๆนะเนี่ยนะ
สี่โรง โรงใหญ่ๆ4โรง
ครับ
นะครับโรงใหญ่ๆ4โรงเพื่อรองรับการผลิตของอ้อย
แล้วเห็นนโยบายรัฐบาลเขาก็มาส่งเสริมให้คนปลูกอ้อยเปลี่ยนจากนาเป็นอ้อยมากขึ้นไม่รู้เกษตรกรตอบรับขนาดไหนครับ
เอา ไอ้เรื่องเนี้ยมันจะเรื่องขำ
ครับ
เพราะว่าพื้นที่นาเนี่ย <coughs> ถามว่าปลูกอ้อยได้ไหมได้ แต่ถ้าน้ำท่วมทำไง
ครับน้ำท่วม
ใช่เพราะพื้นที่นาพื้นที่ต่ำถูกไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่พื้นที่นาเปลี่ยนเป็นอ้อยเนี่ยก็ถือว่าน่าจะลำบากพอสมควร
อืม
น่าจะลำบากพอสมควร
เพราะว่ามันโดนคัดกรองหรือว่าโดนกลั่นกรองโดยชาวบ้านหรือว่าโดยคนในพื้นที่อยู่แล้วว่าตรงไหนเหมาะสมกับการทำนา
อืม ใช่ใช่นี่ถูกต้อง
เหมาะสมกับการทำอ้อยคือเขารู้สภาพพื้นที่ของเขาอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง ต้อง
นะครับ อ๋อถ้างั้นก็คือเอาเป็นว่าพื้นที่ของเรานี่ถือว่าใหญ่มากนะเฮียนะในพื้นที่ที่ของเฮียครอบคลุมก็แทบจะบอกว่าทั่วจังหวัดกำแพงเพชรกินน่าจะเกือบ50-60%ได้
ไม่ถึง
ถึงไหม <laughs> กินพื้นที่กว้างมากครับเฮีย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับคือทางร้านแสงทองหรือว่าทางเฮียบุ๊งนะครับอยู่ในพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านตัวแทนที่เรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยโดดเด่นนะครับคือคัดเรื่องของบริษัทที่จะเข้ามาจำหน่ายก่อนสำคัญที่สุดแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเฮียเดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของร้านสาขาหรือว่าร้านในทีมงานเพราะว่าร้านใหญ่ๆอย่างของเฮียเนี่ยจะโตได้ขนาดนี้ต้องมีพันธมิตรที่ดีหรือว่า
อ่า
partner ที่ดีนะครับยังไงก็เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของร้านในทีมงานกันครับ
ครับ